สวัสดีครับผม อันนี้เป็นถนน
ถึงอาวุธจะไม่ใหญ่
2085โอ้ย
แต่
2085นะครับพี่น้องครับผม
ก็ตีดูนอนลูก
นี่แหละครับผมโอ้โห บรรยากาศสุดยอดครับผม นี่เป็นเส้นทะลุเบญจลักษ์นะครับผมเบญจลักษ์กันทรลักษ์นะครับผม งามครับงามครับผม โอ้ เสียเลยเสียเสียเลยพี่น้อง จักโดยังเอามาเนี่ย
อ่านคำคมโอ้โห
นี่ เห็นบ่ครับผม เส้นนี้บ่เคยมาบ่เทื่อเด้ครับพี่น้องครับผม เห็นบ่ครับผม อันนี้เป็นเส้นระหว่างอำเภอนะครับผมอำเภอกับอำเภอเนาะแต่มันอยู่ในเขตของ ถนนอัน2085ครับผมเส้นมาจากกันทรมนะครับผม โอ้เห็นงามครับผมมีไฟเกาะกลางถนนพร้อม สุดยอดครับผมเส้นนี้ครับผม น่าสิเฮ็ดใหม่ครับผมเนี่ย เฮ็ดใหม่อยู่บอกว่าเคยมาได้เขาบอกว่าเฮ็ดใหม่ <laughs> นี่นะครับโอ้แยกนะครับผม สามแยก โอ้ยเขาโค้งพี่น้องโค้งแห้งได้ไหน นี่งามครับงาม สามแยกพอดีมีไฟสองทางครับ นี่นะครับผม โอ้ปลูกอย่างวะเนี่ยบวบครับผมน้อง พี่น้องบวบ นี่แหละครับผม อันนี้เป็นเส้นชนบทนะครับผมทางหลวงชนบทนะ แมนบ่ผมบ่แน่ใจว่าแมนหรือบ่แมนบ่น่าสิแมนนะครับผม หรือจังไดก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับผม ขับมาได้ไวนะครับผม70 80 <laughs> มีรถจอดอยู่ในริมทางนะครับผม เห็นบ่นะครับผม บรรยากาศทางนี้โอ้ จะบ่ฮู้ว่าสิไปสอดหม้องใดนะครับผมจะไปเจออันนั้นหม้องใดนะ ก็บ่แน่ใจคือกันเนาะ ทางงามครับผม ทางใหญ่กว่าอันเส้นที่ผมไปเมื่อเช้านี่เนาะ จากเมื่อเช้านี่อันใดเนาะ เส้นนั้นคือเส้นน้ำเคียงอันกันทรมนะครับผม เส้นนี้เป็นอัน เบญจลักษ์เนาะ ออกเบญจลักษ์ได้ออกกันทรลักษ์ได้ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ได้เราคลิป ไม่ตอบกันสนุก วิ่งเตะไป พูดลูกลากันลูกลา ไม่เข้าใจมุกกัน ตะกี้มุกไป
นี่แหละครับผม จะ มาลุยกับทางเนาะครับผมก็ บอกหัวกันทรายอีก35กิโลนะครับผมเนาะเส้นนี้นะ มันทะลุเส้นใดเนาะพี่น้องบ่เคยมานะ กะ ขอบทางขอบข้างทางนี่ก็ต้นไม้หลายอยู่ครับผม ก็ถือว่ายัง อันต้นไม้ยังเหลือหลายอยู่ในต้นไม้ข้างทางนะครับผม รถคนยังไง อ้อยป่ะ นี่อย่างขึ้นมาเลยพี่น้องอ๋อ นี่ครับผม ข้างทางนี่ก็เป็นทุ่งนานะครับผมทุ่งนาแต่ช่วงนี้เราก็เริ่มสิปลูกอย่างหลายๆอย่างแล้วล่ะอาจสิบางเจ้าก็สิไถปลูก พืชล้มลุกเนาะ พืชระยะสั้นก็มีนะครับผม รถอย่างลงบ้านเหรอ อันนี้พูดมาเนี่ย เอาแต่จะไปทางไหนแล้วครับพี่น้องเนี่ย ไปไหน
ไม่รู้
เอา
เอาให้ไปจะมาที่นี่มันจะ
มาบอกว่าอยู่บรูทางเลยว่าจะไปทางไหน บ่เคยมาครับพี่น้องก็บ่รู้ว่าสิไปทางไหนเนาะไปตรงไปก่อนแหละ
เฮ้ยต้องไปก่อนตลอดเลยมอง พวงไหนเออตรง
เอ้ยตรงเลยนะสิ้นหลังเห็นบ่ โอ้ยพี่น้องครับ
รถเก็บ
<laughs> บ่เคยมาเนาะครับผมก็เลยตรงไปก่อนดีกว่า
เมื่อกี้มันเป็นโรงเรียนบ้านโพ
ใช่ไหม
ทอง
พูนทอง พูทองเหรอ จะสิทะลุเส้นใดผมก็เลยบ่เคยมาแต่เส้นนี้
แล้วพี่ไปไหนคุณหารเหรอ
เออ
อำเภอขุนหาญ
อย่าบอกว่ากลับรถนะ นี่เลยครับผม
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 85 อีก27 กิโลเมตร
20ไม่ใช่ไหม85เหรอ
ไปถึงเจอสี่แยกไปเรื่อยๆตามสี่แยก
โอเค
มันจะเจอสี่แยก
อันนี้ก็ นำตาม GPS นะครับพี่น้องเนาะ ก็บ่เคยมาเส้นนี้เพราะเทื่อดอกครับก็เลยแบบ ได้มาแล้วก็เลยไหลยาวไปเลยนะบ่ฮู้ว่าทะลุเส้นใด ก็ใส่ GPS เบิ่งเอานะครับผม ถือหรือบ่ถือก็ คุณ GPS นั่นแหละสิเป็นคนนั้นฮู้ดีกว่าผมแน่ <laughs> ปลื้มใจน้ำดื่มครับผมอ๋อโฆษณาโอ้บ่แม่นะครับบ่เล่น พอดีมีป้ายก็เลยลืมปาก <laughs> เห็นเนาะครับผม อันนี้เป็นถนน2085นะครับผมจากกันทรมไปกันทลังนะครับผม ข้างทางก็ที่มีแต่ต้นไม้เขียวชอุ่มพุ่มสวัยครับผม แต่ตอนนี้บ่เขียวแล้วครับออกเหลืองแล้วครับสีขาวหน้าแล้งแล้วครับผม สีขาวฤดู แล้งครับฤดูร้อนนั่นแหละครับแถวบ้านเฮาเนาะ หรือว่าใกล้ๆใกล้ๆสงกรานต์ก็สิแบบว่าแถวนี้ก็เริ่ม ต้นไม้ก็อาจสิบ่ชุ่มฉ่ำเท่าไหร่16ไร่ งามอยู่ครับผม ครั้งแรกเลยครับพี่น้องเนี่ยมาสินนี่นะปกติก็บ่เคยมานะมาดอก พ่อใหญ่อย่าฟ้าออกมาอ๋อพ่อใหญ่เลยไม่ใหญ่หรอก อ๋อไม่ใหญ่ครับ <laughs> มันทะลุตรงไหนเนี่ย
ไม่เออจะเจอสี่แยกเองแหละ
เออก็รู้สิอยากจะรู้ว่ามันทะลุตรงไหน
ก็ไม่รู้ไง
เอา
รู้ว่าเจอสี่แยก มันอ๋อมันทะลุเส้น24พี่
24ใช่ไหม
ถ้าตรงไปอะทะลุเส้น24
โอเค24เหรอ
ใช่
โอเคนะครับผม ถ้าตรงไปเนี่ยทะลุ24นะครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแน่ด้วยครับผม เพื่อเป็น
Subscribe
ขวัญและกำลังใจในการเทสวิดีโอต่อเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม